แต่หมวกผมสั่นแล้ว <laughs> มันโต้ลมอ่ะผมไม่ชินกับรถทรงเนี้ย สั่นแล้ว <laughs> แต่เนี้ยรถนิ่งนะ ผมบอกก่อนว่ารถนิ่ง แต่คนไม่นิ่ง
La vida, la vida es un carrusel.
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ Shotgun หกห้าศูนย์ นะครับ เป็นค่ายของแบรนด์ Royal Enfield นะครับผม แบรนด์ที่ใครๆหลายคนก็ชอบแซวเนาะ เป็นลูกบังอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วสัญชาติรถจริงๆแล้วต้นกำเนิดของเขาคืออังกฤษนะครับผม นี้อินเดียเขาก็เลยซื้อต่อมาทำต่อนะครับผม แล้วทีนี้ขายดีอังกฤษเขาขอซื้อเขาก็ไม่ขายคืนให้เนาะ ขายดีขนาดนี้ใครจะขายคืนล่ะนะครับ ก็มาดูรีวิวในส่วนของ Shotgun หกห้าศูนย์ โมเดลนี้เนาะ จะเห็นได้ว่าท้ายน่ะเป็นตะแกรงหลังเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีเบาะหลังให้นะเขาจะใส่เบาะหลังมาให้ แต่นี่ถอดเบาะหลัง พอเราถอดเบาะออกหลังออกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไว้พันของพัน rack อะไรเงี้ย เดินทางท่องเที่ยวได้เหมาะเลย เพราะเขามีหูเกี่ยวอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครขับสองคนก็เอาเบาะไปใส่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวรถของ Royal Enfield นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ ก็ถือว่าเยอะไหมก็ก็ก็รถบิ๊กไบค์อะก็อยู่ประมาณนี้สองร้อยบวกนะครับ โช้คหน้ามันจะมาด้วยกัน upside down นะครับ upside down ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ครับ ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับผม เป็นของโชวะ นี่เขาให้ของดีนะอินเดียผมว่าไปโชวะนี่นะครับ ปั๊มเป็นของไบเบ้ ไบเบ้ก็เป็นที่บัมโบเขาผลิตให้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผม ในส่วนของยางหน้านะครับ ยางหน้าล้อหน้านะครับ จะอยู่ที่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ อยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ส่วนตัวยางหลังเนี่ย อยู่ที่ สิบเจ็ด อ่า สิบเจ็ด เนาะ นี่ อยู่ที่ สิบเจ็ด ความจุของถังน้ำมันตัว Shotgun หกห้าศูนย์ จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม สิบสามจุดแปด ลิตร ถือว่าเพียงพอต่อการเดินทางแล้วนะครับ ก็วิ่งได้เป็นร้อยโลอยู่แล้วนะครับผม Royal Enfield นะครับ เขาจะให้ระบบเบรกเป็นดิสดิสหน้าดิสเดี่ยวนะครับ แล้วก็มี เอ บี เอส ให้ นี่ทุกคนก็จะเห็นเนาะ เซนเซอร์ เอ บี เอส ตรงนี้ มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง บางคนก็ยังเถียงผมอยู่ว่าด้านหลังไม่มี ด้านหน้าไม่มีอะไรเงี้ย นี่ นี่ครับ เขาให้ทั้งด้านหลังด้วยนะครับผม หน้าหลังเลยเราปลอดภัยแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัว traction traction control อะไรพวกนี้ยังยังไม่ใส่มาให้เนาะ มันก็สไตล์รถคลาสสิกอ่ะ ก็ระบบเขาก็จะประมาณนี้ มันจะไม่ได้ใส่อะไรให้เยอะ แต่ว่าก็ยังเป็นร่วมสมัยอยู่ที่มีไฟ แอล อี ดี มาให้นะครับ นี่ไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ อยู่ในโคมเป็นไฟหรี่อ่า แล้วก็มีตัวโลโก้ของ Royal Enfield เป็นขีดตรงกลางนะ แต่ถ้าเจ๋วๆเลยนะผมว่านะ ถ้าเป็นเป็น แอล อี ดี Daytime อะยาวๆอะเฟี้ยวเลย อ่ะเปิดมาเข็มก็จะวิ่งกวาด ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นหน้าจอเข็มผสมอนาล็อกนิดหน่อย แล้วก็มีตัว tripper มาให้นะครับ tripper ไว้ทำอะไร tripper เป็นตัวตัวนำทางครับ ลิงก์กับแอปของ Royal Enfield มันก็จะบอกเป็น turn by turn เนาะก็คือ อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา จะไม่ได้วิ่งเป็น Google Map ที่มีเส้นทางวิ่งบอกนะครับ ก็ดูคู่กับป้ายทางหลวงช่วยได้นะครับ ตัวหน้าจอด้านซ้ายนะครับ ไม่มีอะไร มีความเร็วอย่างเดียว เป็นไมล์และกิโลเมตร บ้านเราใช้กิโลเมตร แล้วก็ดูตัวหลักอันใหญ่เป็นหลัก ถ้าไมล์ก็ดูล่างนะครับ บอก trip นู่น trip นั่น trip trip A trip B บอกปกตินะครับ บอกเกียร์ สลักเครื่องต่างๆเหมือนรถทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรหลักๆก็คือพื้นฐานและ
สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับโอมบิดหนีเมีย Channel นะครับผมหลังจากไม่ได้ถ่ายขับขี่มานานแสนนานนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Royal Enfield Shotgun หกร้อยห้าสิบ นะครับผม มาดูกันนะครับว่าขับแล้ว feeling เป็นยังไง ผมจะพูดไปตามตรงเลยนะ ไม่อวยไม่ขายขนาดนั้นนะครับ ใครดูช่องผมมานานมากๆแล้วผมพูดไปเรื่อยนะครับ พูดตามจริงด้วยนะครับ ผมพูดแบบไม่มีสคริปต์อะ real ๆนะครับ ดีก็บอกดี ไม่ดีก็บอกไม่ดี อะไรไม่ดีก็จะบอกไม่ดีนะครับ ก็ วันนี้เราจะมา test ตัว Shotgun กันเนาะนะครับ อันนี้ผมลองกล้องใหม่ไม่อะไรใหม่อ่ะไม่รู้ว่าลมมันจะเข้าหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองกันดูก่อนนะครับ Shotgun นะครับ อย่างที่บอกตอนในช่วงแรกๆไปเนาะน้ำหนักอะไรสปองสไปคร่าวๆอ่ะผมบอกไปหมดแล้ว ผมว่ารีวิวการขับขี่จริง ๆ ดีกว่าเนาะรีวิวการขับขี่จริง ๆ ดีกว่า เพราะว่าคนส่วนมากซื้อไปก็ ขับขี่จริง ๆ อ่ะนะครับไอ้เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองผมบอกเลย ผมก็ขับมาเยอะ ผมก็ว่า แม่งกินตามมืออ่ะรถเหมือนกันแต่กินอัตราสิ้นเปลืองไม่เท่ากันเพราะบุคลิกการขับของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ บอกไม่ได้นะครับไอ้ที่เขาเคลมมาเท่านั้นเท่านี้เนี่ยเขาเคลมจากการวิ่ง เจ็ดสิบแปดสิบ ตลอดชั่วกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นแรลลี่วิ่งไปเขาทดสอบอะไรของเขามาก็เลยเคลมแบบนั้นมานะครับ แต่เวลาคุณบิดจริงๆอ่ะมาใช้ชีวิตจริงๆอ่ะ คุณมันก็ตามมือคุณอ่ะ จะเร่งจะแซงจะอะไรเงี้ยไม่เอื้องหรอกนะครับ ผมพูดอย่างนี้เลย ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวนกัน สักหน่อยหนึ่งเนาะ ว่า feeling เป็นยังไง เราไปทางนี้ดีกว่าทางที่เราคุ้นเคย ที่เราขับเส้นบ่อยๆเข้าโค้งนี่อ่า เข้าโค้งก่อนเลย ผมว่าดีครับโค้งดีรถดูจะอาจจะมีน้ำหนักมากในสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบกิโลประมาณนี้นะครับ เอ่อถ้า ถ้าคนเคยขับตัวพันตัวอะไรมาแล้ว จะเฉยๆ อ่าแต่ถ้าคนไม่เคยขับก็จะหนักนะครับ แต่แต่ไอ้ไซส์สิบอย่างผมอย่างเงี้ย ก็สองร้อยกว่ากิโลใช่ไหม แต่เวลาเข็น balance รถมันดีกว่าตรงที่ว่ามันเป็นสปอร์ตนะครับ มันเข็นจะรู้สึกเบามาเทียบกับเข็นคันนี้น้ำหนักที่มันไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้ผมรู้สึกว่ามันหนักกว่า ด้วยด้วยเอ่อถ่วงศูนย์ถ่วงบนรถคือมันไม่ใช่รถสปอร์ตอะมันคือรถคลาสสิกอะครับ ต้องบอกอย่างงี้ อ่าแต่เข็นไม่ยากนะครับ แต่ผมพูดตรงๆถ้าคุณเข็น Royal Enfield ได้รถอะไรคุณก็เข็นได้นะครับยกเว้น บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด ที่ อันนั้นหนักเกินนะครับ ก็ Royal Enfield ถ้าคุณเข็นได้รถทั่วไปส่วนใหญ่ที่ใช้กันอ่ะคุณก็เข็นได้นะครับ ทักษะล้วนๆนะครับ feeling การขับขี่ก็อ่านะครับคันเร่งนะครับคันเร่งไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้านะครับเป็นคันเร่งสายเนาะ ก็รู้สึกหน่วงไหมมันก็คันเร่งสายรถทั่วไปอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มและ smooth มากๆนะครับในการเปลี่ยนเกียร์ลากรอบอย่างเงี้ย อันนี้ผมเกียร์สามครับมีไฟบอกเกียร์นะเออมีทิศมีอะไร โอ้ย นะครับก็ขับนิ่มด้วยที่เขาให้โช้คหน้าโชว่ามา ผมว่านิ่มเลยมันแบบว่าเวลาลงหลุมลงอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนิ่มผมว่า Shotgun ขับเข้าเมืองง่ายนะด้วยที่แฮนด์แฮนด์ไม่กว้างแฮนด์มันจะสั้นๆถ้าเทียบกับเอ่อ อะไรอะ ทรงที่มันคลาสสิกขึ้นมาหน่อยอะแฮนด์มันจะสูงยกสูงแล้วกว้างตรงๆใช่ปะ อันนั้นผมว่ามันจะเกะกะกระจกรถยนต์หน่อยอันนี้ผมว่ามันมุดง่ายแล้วก็กระจกเนาะ กระจกก็มองชัดเจนที่ให้มาแต่ถ้าเป็นสายแต่งอยู่แล้วเปลี่ยนครับเอ่อ คือถ้าคนแต่งรถอ่ะก็ไม่ได้ชอบทรงนี้หรอกพูดตรงๆก็คือใส่ของแต่งไปไปแฮนด์อะไรก็ว่าไปโง้ม ขึ้นลง ก็คือโอเคนะครับก็จะมุดรถเข้าเมืองได้ง่ายขึ้นพอเราถอดกระจกอันนี้ออกเสร็จรถมันจะดูสั้นเลย รถไม่ความยาวนะไม่ได้ไม่เกี่ยวความยาวนะสั้นก็คือแคบลง feeling ของรถคือของ Royal Enfield อ่ะเขารถคลาสสิกมาตั้งแต่ไหนมี มาประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับ อายุอายุของแบรนด์เขานะครับมีมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับแต่ในด้วมโฉม Shotgun เนี่ยเขาอยากดีไซน์ออกมาประมาณแบบว่า ทรงบางคนก็บอกว่า bobber ก็ไม่ใช่ bobber นะมันแบบปนปนกึ่งกึ่งอะไรสักอย่างผมก็พูดไม่ถูกพูดตรงๆก็พูดไม่ถูกนะครับ ผมว่ามันก็อยู่ประมาณ คลาสสิกแบบ modern นะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันมันเป็นไฟกลมที่ยังมีความ modern ร่วมสมัยอยู่ ที่ยัง ขับแล้วยังดูเท่นะครับอย่างผมเป็นลูกค้า คนหนึ่งผู้หญิงนะครับ พี่เจไดเนาะ ก็ซื้อขับตอนแรกขับอินเตอร์ก่อนอินเตอร์ห้าสิบนะครับก็มาเปลี่ยนเป็น Shotgun นะครับถามว่าทำไมตอนแรกถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนซึ่งในคลาสหกห้าสิบเท่ากัน เขาชอบด้วยทรงเลยอันดับแรกไปที่งานคือทรงมันสวยสวยจริงเพราะมาแต่งแล้วจัดทรงดีๆอ่ะสวยนะครับแล้วก็ขับกระชับมากขึ้นลองถามเขาแล้วนะครับว่าเขาบอกว่า ขับดีกว่าเดิมในโฉมของอินเตอร์ในโฉมแรกๆเยอะนะครับแล้วก็เข้าเมืองเข้าเมืองคือขับง่ายเลยแทบจะขับใช้เป็นชีวิตประจำวันเลยไปทริปบ่อยด้วยนะผมเห็นอยู่ อันนี้ผู้หญิงขับนะเออจริงๆคือผมบอกว่าผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับเด็กวัยรุ่นก็มาซื้อกันนะครับ ถังน้ำมันมันจะให้มาอยู่ประมาณ สิบสามจุดแปด ลิตรประมาณนี้ครับผมว่าก็เพียงพอกับการเดินทางแล้วครับเพราะว่าน้ำมันมันก็ไม่ได้หายากไม่ได้เหมือนไฟฟ้า คุณไม่พออะไรคุณก็แวะจอดเติมนะครับ
ขับเรื่อยๆ บิดก็คือกินตามมืออ่ะ เออ กินตามมือเนาะ ถ้าบิดมากก็กินมาก บิดน้อยก็กินน้อย นั่นเอง อย่าไปซีเรียสเรื่องอัตราสิ้นเปลืองครับ ผมว่ามันซื้อรถซื้อมาใช้อ่ะ ถ้ามานั่งพะวงอัตราสิ้นเปลืองไปซื้อรถไฟฟ้าครับ ดีกว่าเนาะ ไม่ต้องมานั่งพะวงอะไรมากมาย พะวงอย่างเดียวคือมีที่ชาร์จหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ เออ top speed ผมไม่รู้นะ แต่มันก็วิ่งเกินร้อยสี่ร้อยห้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้า ลองจับความเร็วสักร้อยสามผมก็รู้สึก ทรงรถด้วยทรงรถอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกเหวอๆแล้วอ่ะ มันไม่เหมือนทรงรถสปอร์ตนะครับ ก็ขับเท่ขับหล่อผมว่ามันด้วยเครื่อง twin แล้วยิ่งคุณไปเปลี่ยนท่อนะ มันจะเป็นลูกๆแล้วเป็นปุ๊บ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 โอ้โห โคตรได้ feel โคตรอย่างดีเครื่อง twin มันฟังแล้วดูไม่เบื่อ รถที่ฟังเสียงแล้วมีเสน่ห์ ดูมองแล้วก็ไม่เบื่อนะครับ ไม่เหมือนพวกบิ๊กไบค์สปอร์ตตัวพันสี่สุดเรียงอะไรที่ผมแป๊บเดียวผมเบื่อ เอาจริงๆ ผมแบบแทบไม่ได้ขับอะห้าปีผมวิ่งหมื่นโลอย่างเงี้ย เออ ครับโค้งปุ๊บ โค้งดีไม่ย้วยนะครับ โค้งดีไม่ย้วยความเร็วที่เก้าสิบนะครับ ถ้าความเร็วร้อยผมยังไม่มีที่ให้ลองนะครับ ปุ๊บ แล้วก็หลบหลุมฝาท่ออะไร โยกหลบ โอเคนะ โอเคเลย คุ้มค่าไหมในราคาสองแสนกลางๆหกห้าศูนย์ กับที่คุณจะจ่าย ผมว่าก็คุ้มค่านะ คุณใช้เงินดาวน์ไม่ต้องเยอะก็ได้ คุณผ่อนยาวๆเลยหกสิบหกสิบงวด อย่างเงี้ย ผ่อนสี่พันกว่าบาท นะ ได้ขับหกห้าศูนย์ เออ แล้ว Royal Enfield เขาการันตีการันตีเครื่องยนต์ให้สามปีนะ อย่างนานไม่จำกัดระยะด้วยนะครับ แล้วก็เขาฟรีค่าแรงให้สามครั้งแรกนะครับสามครั้งแรกคุณจะไม่เสียค่าแรง แต่คุณก็จะเสียค่าสิ้นเปลืองต่างๆ พวกน้ำมันปกติเนาะ แต่เขาจะมีส่วนลดให้ อ่า นะครับผม คือดีแล้วอ๋อแล้วก็ช่วยฉุกเฉิน รถคุณเป็นอะไรเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เขาจะมีบริการรถยกฉุกเฉินสามปีให้อีกไม่จำกัดครั้งนะครับสามปีนะครับสามปีนะครับ มียกฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ คุณจะอยู่เหนือลงใต้ อ่า ดึกดื่นตีหนึ่งตีสองคุณโทรเข้าไปครับ เขามีรถช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับ เบรก เบรกเป็นของไบเบ้นะครับ ผลิตโดยบริษัทแบมโบนะครับ เบรกดี บอกเลยเบรกดี เอ บี เอส หน้าหลัง แจ๋วนะครับ ช่วงล่างแจ๋วอีกอ่ะ เออด้วยโชว่าโชคหัวกลับอ่ะไม่แจ๋วได้ไงอ่ะ ให้มาขนาดนี้ ฟุบฟุบฟุบอ่า หลบหลุมหน่อยไหนวะ ดึงง่ายครับพลิกง่าย ไอ้ตัว shifter ตัวเนี้ย นาฬิกามันจะลิงก์กับของแอปมือถือเรานะ ถ้าเราไม่เชื่อมมือถือมันก็จะไม่ขึ้นเวลาแบบตรงกับ เวลาปกตินาฬิกา เออ แต่เราเชื่อมมันจะขึ้น เรามาดูนาฬิกาฝั่งซ้ายก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจฝั่งนี้นะครับ มันจะบอก turn by turn อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเราดูคู่กับป้ายทางหลวงสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย อัตราเร่งแซงได้มันเร่งแซง
เกียร์สามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็รถคลาสสิกมันไม่ใช่รถที่ลากรอบ บอกงี้รอบไม่ได้สูง ไม่ได้เป็นหมื่นรอบ คือขับ เอา feel ขับเอาหล่อ นะครับ ขับเรื่อยๆ ต้องชอบในความคลาสสิกจริงๆ ผมพูดตรงเลยนะทำไมผมอยากสนับสนุนให้พวกคุณซื้อรถคลาสสิก ทรงแบบพวกอะไรเงี้ย อ่า ทรงไฟกลมอะไรพวกนี้นะ ผู้หญิงโคตรสวย ผู้หญิงแต่ละคนที่ขับ อะไรก็ตามที่แต่งตัวแบบว่าวินเทจคลาสสิกเงี้ย ผมไปดูมาแล้ว ตอนแรกผมอยู่วงการสปอร์ตทุกคนก็รู้ใช่ไหมพอผมลองมาเข้าวงการนี้ โอเค น่ารัก สวยเลย แบบมีรอยสักหน่อยๆ แต่งตัวแบบเสื้อตัวเล็กๆ หุ่นแบบ ว้าว แจ๋ว บอกเลย ซื้อ สวยจริง แต่โค้งนี้ผมก็ชอบนะ อ่า ติดรถที่นี่แหละ เนี่ยปกติผมเข้าโค้งตัวเอสตัวเนี้ย วิววิว ดีเลย เราออกไปเลยครับ ขับเร็วเสื้อผมจะขาดปะวะ <laughs> เสื้อกันลมธรรมดาด้วยไม่ได้ใส่เสื้อแบบว่าเสื้อหนังเสื้ออะไรมา เกียร์ห้าครับ โอเคนะ นิ่งๆเลย แต่หมวกผมสั่นแล้ว <laughs> มันโต้ลมอ่ะผมไม่ชินกับรถทรงเนี้ย สั่นแล้ว <laughs> มันขับได้เร็วอยู่นะ เร็วได้อีกอ่ะ แต่ว่าผม มันทรงคาเฟ่อย่างที่ผมบอกอ่ะ ทรงคลาสสิกอ่ะไม่ได้เหมาะกับที่ขับเร็ว มันเริ่มแบบลมมันปะทะเต็มตัวเลยนะ ครึ่งตัว ถ้าอย่างพวกสปอร์ตผมก้มมันยังวิ่งเข้าลมมันยังนิ่งอยู่ ร้อยสี่ร้อยห้ายังนิ่งอยู่นะครับ แต่เนี้ยรถนิ่งนะ ผมบอกก่อนว่ารถนิ่ง แต่คนไม่นิ่ง <laughs> คนไม่นิ่ง แต่ถ้าเป็นทรง cruiser ของ Royal Enfield ตัว Super Meteor ผมชอบที่สุด นะครับ ทรงลุงทรงลุงแต่ว่าขับ โคตร feel โคตรดี ทรงลุงเท่ๆ หน้าเชิดๆล้อหน้าใหญ่ๆ ล้อหลังเล็กๆ ลมมันจะไม่ค่อยปะทะเท่าไหร่นะครับ ติดชิลแจ๋วเลย อันนี้ดิเต็ม เต็มคาราเบล <laughs> ปะทะลมหน่อยเนาะทรง naked อ่ะเรียกว่าผมเรียกพูดบ้านๆเลยง่ายๆทั่วไปเลยรถทรง naked เออ ลมเต็มๆ คนที่เหลือก็อยู่ที่ร่างกายคุณสู้กับลมหมวกต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมเออ ผมไม่ได้ขับรถเร็วนานมากแล้ว พอเริ่มโตมากขึ้นก็ไม่ได้ขับแบบซัดแบบ อะไรขนาดนั้นแล้ว ผมมองไม่รู้เรื่องแล้วไง ขับเร็วๆ สายตาไม่ได้แบบว่าอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมวิวแหกทุกรู <laughs> อ๋อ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 ตาลายตาลาย <laughs> มันไปได้อีกเร็วมากๆนะครับ คือขับอยู่แค่เนี้ย ผมก็พอแล้วเนาะ แซงได้อะไรได้อะอยู่เลนอย่างเงี้ยแซงโกยน้ำ อยู่เลนอย่างเงี้ยแซงเข้าแซงออก เร่งแซงได้ผมว่า happy แล้วเอาในเครื่องแค่เนี้ย Royal Enfield เขาเครื่องใหญ่สุดตอนนี้ปัจจุบันนะ หกร้อยห้าสิบซีซีนะครับทุกคนหก speed นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะรีวิวมากๆเลยก็คือ Guerrilla สี่ร้อยห้าสิบ อัตราเร่งโคตรดีนะครับ ในเมืองนอกที่เขาทดสอบมาเทียบหลายๆค่ายแล้วครับ ผมบอกเลย ระดับหัวครับนั้นๆ Guerrilla สี่ห้าศูนย์ความเร็วนะครับ แต่บ้านเราก็ต้องลดหลั่นโดนตัดนั่นตัดนี่ลงมา เนาะ แต่ผมขับมาแล้ว ผมบอกว่า เขาเรียกไฟฟ้า แรงอัด โคตรฟินนะครับ เครื่องรถ Royal Enfield คุณต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ในราคาที่ไม่ได้แรงมากอะเนาะ คนจะมองแบบว่าเนี่ยรักแม่งจะดีไหมราคาไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ถ้า Royal Enfield ยังเป็นของอังกฤษและเขายังทำอยู่ คุณไม่ได้ขับราคานี้แน่นอน ผมพูดเลย ไม่ได้ขับในราคาอย่างนี้แน่นอน คุณได้ขับราคารถอังกฤษแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้มันของอินเดียไง เหล็ก อินเดียเขาต้นมาจากเหล็ก ราคาเขาทำราคาได้ดีนะครับ เครื่อง ผมบอกเลยเครื่องทน เครื่องทน นะครับ มันขับอินเดียได้ บ้านเราก็ขับได้สบายนะครับ อะไรทุกอย่างหลาย ๆ อย่างเขาแบบบางอย่างอาจจะรอนาน มันก็หลายๆครั้งไฟบางชิ้นมันเป็นสิ่งที่รอนาน บางอย่างเราหามาใส่ทดแทนได้ เราหาเองเราใส่ก่อนได้นะครับวัสดุประกงประกับอะไรต่าง ๆ เงี้ย เขา เปลี่ยนวัสดุดีขึ้น นะครับ นี่เป็นเคลือบเงาดีขึ้นแต่ก่อนเป็นพลาสติกง่อยๆใช่ป่ะดีขึ้นอ่าคนขับรถยนต์ฟิลรุ่นแรก ๆ เลยอินเตอร์ที่เข้ามาใหม่ฟังบูมๆเลย พูดเหมือนกันเลยว่าทุกวันนี้แม่งอิจฉารถตัวปัจจุบันมาก ๆ เลย ให้หลาย ๆ อย่างมาดีมาก ๆ นะครับ Shotgun มีทั้งหมดจบเลยอ่ะสรุปเลยนะครับ ในราคาสองแสนกลางๆ ผมว่าคุ้มค่าที่คุณจะจ่ายนะครับ โปรโมชั่นมีลองไปถามเซลล์แล้วก็ไอ้ในด้านล่างอะผมจะทิ้งลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ติดต่อต่างๆให้นะครับ ไปถามโปรโมชั่นของแถมต่างๆนะครับ Royal Enfield พระรามห้านะครับ เท่านั้นนะครับ บริการส่งฟรี ทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์จัดเอกสารทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเงินดาวน์คุณจ่ายอย่างเดียว คุณจ่ายเงินดาวน์อย่างเดียวอย่างอื่น คุณไปขอเขานะครับ เดี๋ยวเขาจัดการให้
ครับยังรอ ยนต์โฉมให้ครั้งหนึ่งนะครับ มา test รถแรงต่างได้ที่ Royal Enfield พระรามห้ามีหลายรุ่นให้ test ให้ทดสอบนะครับ แต่ Shotgun น่าจะไม่มีให้ test แล้วนะครับ อันนี้เป็นรถของไทยแลนด์นะครับ ยืมมานะครับ ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ข้อมูลติดต่อด้านล่างกับแก